สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวกุ๊กเขมราฐและกะ
สวัสดีค่ะ สาวเนยอีสานขาบข่าวค่ะ
สาวขับข่าวค่ะ โอ้ยแต่ออนซอนนะเพิ่นเนาะมื้อวานนี่วันเกิด
ออนซอนวันเกิดวันปิดฤดูกาล
ออนซอน วัน ปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยที่ยิ่งใหญ่แฮงเนาะปีนี้เนาะอลังการ
อลังการก็สุดปี
แม่นแล้ว มีเซอร์ไพรส์นี่แหละ พ่อพี่น้องได้เห็นนำเฮาบ่ฮึเซอร์ไพรส์จากซ้อแอนแหมเดี๋ยวเราจะเว้าปิดท้ายเนาะเฮาเว้าถึงวันเกิดเพิ่นก่อนที่เพิ่น
เออ
มื้อวานเนาะ มีการแห่ผ้าป่า
ใช่ แล้วก็ทำบุญ
ทำบุญเพิ่นก็ได้ยอดผ้าป่าเท่าไหร่ก็เฉียด2 ล้านพู้นเนาะ
1.7 ล้าน
1.7 ล้านนี่ก็คือบ่เป็นทางการน้องเนยนี่
เออยังอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะแล้วก็จะมีแบบมาอีก
ที่เพิ่นได้มอบให้แม่นนี่หมอลำใจเกินร้อยยอดที่ไม่เป็นทางการ1,742,826 บาท โอ้ย
โอ้ย
สายบุญแบบ
บ้านฮักบ้านนี้สายบุญสายเปย์
แม่นแล้วก็
ทุกอย่างอีหลี
ทุกอย่างอีหลี แล้วก็บ่ได้มีเท่านั้นเด้น้องเนยพวงมาลัยเมื่อคืนนี่ป๊าดแต่ออนซอน เค้กแต่เค้ก
เลยไหม
เนาะป๊าดเลยแหละฮ้องดังๆเลยเถอะอย่าเว้าค่อยหลายฮ้องดังๆเลยป๊าดที่โถขนลุกนำแหมขนาดเค้กเอาเค้ก
เค้กเป็นชั้นๆมีแต่เงิน
ใช่ แป้งสีแดงมีแต่เงินแหมแบบ
ช่อดอกไม้ช่อทอแบบ โอ้สองคนแบกก็บ่ไหว
แล้วก็พวงมาลัยอุ้ยเอื้อยไปเห็นนี่ในบ้านฮัก AB นี่อุ้ย
มีแต่เลิศ
โอ้เพิ่นแบบว่า เพิ่นฮักศิลปินเพิ่นอีหลีเนาะ
ๆมันทุ่มอีหลี
เพิ่นทุ่มอีหลีกับศิลปินเพิ่นนี่ ปี66นี่ฤดูกาลนี่
มึงพวกมาลัยก็เต็มคออยู่พี่ดอก
ฤดูกาลล่าสุด ป๊าดพู้นน่ะพู้นน่ะแต่ออนซอนเนาะ แล้วมื้อวานนี่ก็ฝนตกนำแม่นบ่ ฝนตกแต่ว่าเพิ่นก็ยังทำการแสดงได้อยู่เดะ
ค่ะ ที่น่าเซอร์ไพรส์สุดๆก็น่าจะเป็นพวงมาลัยจาก
พวงมาลัยจากซ้อแอนเฮาก็รอลุ้นเนาะน้องเนยเนาะเพราะว่าเพิ่นมี
ซอแอน
เหมือนว่า ให้แฟนคลับรอลุ้นเรื่องหยังบ่เรื่องท้องค่ะพ่อพี่น้อง
แม่นค่ะมีแต่คนรอลุ้นเพราะว่า
มีคนรอลุ้น
บอกหยังมากก็บอกไปทางแบบ
ในทางเหมือนซ้อแอนจะท้อง แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ทันได้อยากเปิดเด้น้องเนยเพราะว่าหยังบ่คนท้องอ่อนๆน่ะทางบ้านน่ะเขาถือ
แม่น อ๋อแม่นค่ะ
เขาบ่อยากให้ออกมาเว้าก่อนเขาอยากให้เห็นโตอ่อนหรือว่าไปตรวจไปหยังก่อนแล้วก็ไปหาคุณหมอก่อน ว่าเห็นแล้วว่ามีน้องแล้วว่าฝากครรภ์มีสมุดฝากครรภ์อะไรก่อนนะ
แม่นค่ะ
ถึงจะมาพูดไง ถึงจะมาเว้าเพราะว่ามัน
คือลางเพิ่นถือเคล็ดความเชื่อ
ความเชื่อเนาะ แม่น ถือเคสบางบ้านเพิ่นก็ถือผีถือสางถือหยังจั่งซี้นะย้านว่าเอาเขามาเอาลูกมาพลัดพรากมาหยังเนาะมันแล้วแต่บ้านแม่นบ่ล่ะความเชื่อของคนแก่คนโบราณ
แม่นค่ะ
เราก็เชื่อที่เอื้อยมั่นใจเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าเพิ่นเอิ้นบอสบอยว่าคุณพ่อน้องเนย เพิ่นว่าคุณพ่อเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะวันนั้นแล้วทำไมต้องเรียกคุณพ่อก่อนจั่งซี้แหม
เออ แม่นค่ะแล้วเวลา
เฮาก็
เว้าหยังก็
เออ
อยากกินของส่งของส้ม
ไปว่า อยากกิน ของส้มของเปรี้ยวแล้วก็หิวบ่อยๆแล้วก็มีอาการอยากกินอยู่หิวอยู่ตลอดแหมมันอาการแล้วก็เพิ่นก็เว้าว่าอันท้องก็ออกน้อยๆสินะ ประจำเดือนก็ยังบ่มาเฮาก็รอลุ้นเนาะ
เออ
แล้วทีนี้วันก่อนน่ะก็ได้แชร์ของอันอาร์ตน้องเพิ่นแม่นบ่น้องแอนน่ะ แชร์ที่อาร์ตได้พวงมาลัยเยอะๆน่ะเออที่เพิ่นปิดวงปฐมเนาะน้องชายแอนไหนปิดวง
ค่ะ
แล้วได้พวงมาลัยเยอะ แล้วก็บอกว่าน้องโลเล็กฝ่าวมาเด้ออันนาอาร์ตอันเตรียมพวงมาลัยเตรียมเงินไถทาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แหมเออ
อา เมื่อคืนก็ท่าลุ้นรอลุ้นแต่เพิ่นก็
เออแม่นมื้อคืนเฮา
บ่ทันได้เปิด
แม่นมื้อคืนเฮาก็รอลุ้นรอว่ามันสิมีเซอร์ไพรส์อิหยังบอสบอย แต่ว่าเหมือนบอสบอยเหมือนจะรู้อะไรนะ แฟนคลับบอกว่าอุ้ยอยากเห็นซ้อแอนใส่สุดคุ้มแหมใส่สีว่าใส่สุดคุ้มบอสบอยเพิ่นก็เลยว่าท้องบ่ทันได้ใหญ่ใส่บ่ทันได้ได้ดอก
อ๋อ ของบ่ทันใหญ่ใส่บ่ทันได้ได้พี่น้อง
ก็นั่นแหละ
อันนี้คือพูดอยู่ในไลฟ์สด
พูดอยู่ในไลฟ์สดนั่นแหละ เราก็เลยแบบเอ๊ะ หรือว่ามีเซอร์ไพรส์ใหญ่อะไรอีกหรือเปล่า จากที่เซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วเนาะที่บอกว่า
แม่นค่ะ
เซอร์ไพรส์มาลัยเงินล้านแม่นบ่น้องเนย
1 ล้านบาทถ้วน
1 ล้าน อุ้ย
โอ๊ย
ขนขี้เอื่อยลูก
บ่เคยเห็นมาลัยแบบเงินพันแบบ
อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเออ
เงินพันล้วนเลย
นี่นี่นี่แม่นพ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นก็สิได้เห็นแล้วเนาะบ้านฮัก AB หรือว่าแฟนคลับเพิ่นแต่ว่าบางคนที่เพิ่นบ่ฮู้บ่เห็นเนาะเดี๋ยวเฮาสิขึ้นรูปโชว์ให้เบิ่งเนาะแบบว่ามาลัยเงินล้าน
เห็นหลายแล้ว
แบบว่าเฮ็ดสวยอีหลีน้องเนยมึงติล่ะซ้อแอนแบบ
ทุ่มอีหล
ทุ่มอีหลีเปอีหลีเด้อสำหรับสามีเพิ่นนี่เออบ่ธรรมดาแล้ว
ี
แต่ว่าสองคนนี้น่ารักด้วยกันตลอดนะน้องเนยก็คือแบบว่า
มีเซอร์ไพรส์ตลอด
มีเซอร์ไพรส์กันตลอด มอบสิ่งดีๆ มอบอะไรให้กันแล้วก็เป็นสายบุญบอสบอยมันก็เป็นสายบุญ
ทำบุญทำทานแล้ว มื้อวานเอิ้นว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ
งานยิ่งใหญ่เออ ทั้งผ้าป่าเนาะทั้งปิดวง
ผ้าป่า แห่รถแห่
เออ
ไป บอยอ้อมสารคามล่ะมั้งมื้อวานน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยบ้านโนนสับแบง รอบนี้คุ้มมาก อันนี้เพิ่นว่าแฟนคลับเพิ่นว่าอยู่ในนี้น่ะมารอบนี้คุ้มมากๆ
อืม
ได้ทำบุญทอดผ้าป่ากับร่วมกันกับน้องๆเนาะน้องๆแฟนคลับ น้องๆเหล่าแฟนคลับ แล้วก็ศิลปินที่ไปร่วมปิดวงในมื้อนี้เนาะน้องเนยเนาะเออนั่นแหละเห็นดิเพิ่นว่าอีหยังนี่ได้จับเสื้อโอ้ตัวละ60,000ได้มาจับเสื้อตัวละ60,000นำเพิ่นว่าได้มาถ่ายรูปกับมาลัย
รวมปิดวงค่ะ เสื้อตัวละ 60,000 อันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าซ้อแอนเป็นคนซื้อให้บ่เสื้อ60,000เนี่ย
ที่เซอร์ไพรส์น้องแอนอีก แม่น
ป๊าด
เออ ตอนซ่อนเนาะนะเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่าเพิ่นหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่า
แม่นค่ะ
อันข่อยบ่มีข่อยก็สิไปยืมเฮ็ดอีหยังข่อยสิไปเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนหยังเนาะ
บ่พี่น้องเพิ่นมีเพิ่น
เออ
โอ๊ยเงินเพิ่นจักมีเท่าใดเราบ่รู้นำเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นแล้ว เพิ่นบ่ได้ขุดคุ้ยออกมาเบิดเดะล่ะส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะเออก็ยัง
เออ
น้อยๆจากสิ่งที่เพิ่นเมื่อยมาเพิ่นหามา มันก็ทำ
จักว่าจักปีเข้าวงการมา
แล้วบอสบอยก็มีธุรกิจมีบ้านจัดสรรมีบ้านอะไรที่เพิ่งขายไปเนาะเยอะ
เยอะแยะมาก
แล้วก็ตอนนี้ก็สร้างโรงแรมอีกเบิดไป25กว่าล้านก็บ่ทันได้จบอีกเบิ่งติล่ะเจ้าว่าเอ้ายิ่งใหญ่บ่เจ้าว่า
โอ้ จักบ้านจักรถ
แม่นสองคนนี่ก็คือร่วมหานำกันแล้วก็หา
คู่สร้างคู่สม
คู่สร้างคู่สมอีหลี
แม่นค่ะ
นั่นแหละอุ๊ย เอื้อยละออนซอนนำเพิ่นเนาะแต่ว่าเราก็รอลุ้นอีกเซอร์ไพรส์ใหญ่ก็คือเซอร์ไพรส์ที่จะเปิดตัวว่าท้องมื้อใดจั่งซี้แหมเราก็รอ
ท้องอีหลีบ่ ท้องมื้อใด
เราก็รอแฟนคลับก็รอ
เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาถกเถียงกันเนาะ แบบจักท้องบ่ท้อง
เขาถกเถียงกันว่าบางเพจเนาะ เราก็ถูกว่าเพราะหยังบอกว่า แอนยังบ่ทันได้ท้องบ่ทันได้เปิดตัวเลยก็อันเอาออกมาเว้าแล้วจั่งซี้เอ้าเราก็เว้าในทางในที่เราเห็นที่เพิ่นออกมาไลฟ์สดเทื่อทุกเทื่อเนาะน้องเนยเนาะ
ค่ะ แม่น เราเห็นเราก็แบบ
เราก็อยากเอาออก เหมือนว่าเอาโมเมนต์นี้ออกมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าทุกคนก็รอลุ้นแฟนคลับก็รอลุ้นเนาะ
แฟนคลับคือท่ามากแล้ว
รอลุ้น นั่นแหละ แฟนคลับคือรอตลอดรอน้องโรเล็กจะมา ไม่ใช่ว่าแฟนคลับพ่อกับแม่เพิ่นแฮ่งรอให้ได้หลาน
โอ๊ยแม่นเนาะ
พ่อ
แต่งแล้วก็อยากได้หลาน เพิ่นก็อยากได้คือกัน
แม่น เพิ่นแฮ่งอยากได้เพราะว่าเพิ่นก็รอเพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็ทั้งสองคนเพิ่นก็อยากได้ร่วมกันนั่นแหละก็เห็นเพิ่นตอบอยู่เดะว่า
แม่นค่ะ
ถ้าไม่มีครั้งนี้นะเพิ่นว่าจั่งซี้เดะแต่ว่าเพิ่นก็ทันได้ตรวจเดะถ้าไม่มีครั้งนี้จริงๆเพิ่นว่ามื้อที่เพิ่นเว้านะออกรายการน่ะ
อา ค่ะ
อันนักข่าวสัมภาษณ์บักหลายหนึ่งจะไปปรึกษาคุณหมอ
อ๋อ
ปรึกษาพอปรึกษาครั้งนี้แล้ว จะทำลูกแฝด
อา คันได้ปรึกษา
ถ้าไม่มีครั้งนี้นะเพิ่นว่า
หมอก็สิเอาลูกแฝดเลย
แม่นลูกแฝดไปเลยชายหญิงแม่น
ให้มันจบ ๆ ไปแม่นอยู่ค่ะมันก็
ชายหญิงก็ว่ากันเนาะ นั่นแหละค่ะ เราก็ ยินดีแล้วก็มาสุขสันต์วันเกิดเนาะให้บอสบอยเนาะจากที่วันเกิดเพิ่นเมื่อวานเนาะ26
แม่นค่ะ
มิถุนาขอให้บอสบอยซอแอนมีสุขภาพที่แข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกทีมงานเนาะให้กำลังใจ
แม่น
ให้กำลังใจทีมงานนำค่ะ
ขอให้ปัง
ขอให้
ๆ
ปังๆในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ในปีนี้แหละค่ะเพิ่นสิเปิดฤดูกาลก็คือ เดือนที่หมดฝน
อา หมดหน้าฝน
เพิ่นเบิดหน้าฝนก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็คือหน้าฝนก็คือหมอลำทางการแสดงบ่ได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังรับงานในผับในหยังอยู่คือเก่า
แม่นค่ะ
ซอแอนน่ะเพราะว่าแอนน่ะไปรับงานตามผับร้านอาหาร
ซ้อแอนน่ะรับงานผับบ่อย ร้านอาหาร
นั่นแหละมันไม่มีอุปสรรคไงเพราะว่ามันอยู่ในที่ร่มเนาะแต่หมอลำใจเกินร้อยเพิ่นน่ะเวทีใหญ่เพิ่นรับบ่ได้
แม่นค่ะ
มันก็เลยต้องปิดฤดูกาลนี่แหละค่ะ เพื่อฤดูกาลหน้าซ้อมก็เอิ้นไปซ้อมไปปรับปรุง
ซ้อมปรับปรุงการแสดงให้มันปัง
การแสดง
ได้ยินว่าก็มีการเปิดรับนักร้องแดนเซอร์อิหยังเพิ่มมามากมาย
แม่น นักร้อง
ก็
แม่น
พากันท่าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งถ้าติดตามถ้าให้กำลังใจเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเฮากับน้องเนยนี่อีสานข่าวข่าวกับสาวกุ๊กเขมราฐไปละค่ะ
ค่ะ
ขอลาพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเฮาไปหาติดตามข่าวสารหมอลองหมอลำมาสู่พี่น้องฟังอีกเนาะ
แม่นค่ะมาสู่พี่น้องฟังอีก
โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ